Maserati เอ็ม ซี ยี่สิบ เนี่ยก็มากับสีใหม่ หก สีนะครับ เป็นรถที่เคยได้รางวัลนะครับซุปเปอร์คาร์ที่สวยที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สอง รางวัลด้วยกัน สวัสดีครับ ผมเอ็ม The Shine นะครับ วันนี้อยู่กับรถสวยๆ อีกแล้วนะฮะแต่วันนี้ไม่ได้มาแค่คันเดียวนะ วันนี้มาแพ็คคู่ สอง คันกันเลย ด้านหลังผมนะครับกับเจ้า Maserati นะครับ เอ็ม ซี ยี่สิบ ซึ่งเป็นซุปเปอร์คาร์รุ่นล่าสุดของทาง Maserati เลยนะครับ เจ้า Maserati เอ็ม ซี ยี่สิบ เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรถที่มี ดี เอ็น เอ ของอิตาลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทีมงานออกแบบโรงงานผลิตชิ้นส่วนนะครับทำจากอิตาลีหมดทั้งคันเลย คันนี้นะครับเป็นรถที่เรียกได้ว่ากลับมาเพื่อกอบกู้ชื่อเสียงของทาง Maserati เลยนะครับเพราะก่อนหน้านี้ Maserati เองก็ไม่ได้ผลิตซุปเปอร์คาร์ออกมาเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานเลย Maserati เอ็ม ซี ยี่สิบ เนี่ยตัวชื่อรุ่นของเขานะฮะมีที่มาที่ไปนะแต่ส่วนตัวผมมองว่ารู้สึกว่า Maserati ก็คิดง่ายๆดีเนาะไม่ต้องคิดอะไรเยอะแค่เอาตัวย่อของชื่อแบรนด์กับปีที่ผลิตนะครับมาตั้งเป็นชื่อรุ่นนะครับ เอ็ม ซี ย่อมาจาก Maserati Corsa ส่วน ยี่สิบ เนี่ยก็ย่อมาจากปี สองพันยี่สิบ ที่รถคันนี้เปิดตัวนะครับหรือเริ่มผลิตนะฮะ เอ็ม ซี ยี่สิบ เนี่ยเป็นรถที่สมัยก่อนเนี่ยเราจะทราบกันว่าหลายๆรุ่นเนี่ยใช้เครื่องยนต์จากทาง Ferrari นะครับแต่เจ้า เอ็ม ซี ยี่สิบ เนี่ยเขาไม่ได้ใช้เครื่อง Ferrari แล้วนะเป็นเครื่องยนต์ที่ทาง Maserati พัฒนาขึ้นมาเองเลยนะครับกับเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี วี หก Twin Turbo มากับแรงม้า หกร้อยสามสิบ แรงม้าและแรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะครับสามารถทำความเร็วนะครับศูนย์ถึงร้อยได้เพียงแค่ สองจุดเก้า วินาทีศูนย์ถึงสองร้อย แค่ แปดจุดแปด วินาทีเท่านั้นและความเร็วสูงสุดที่เจ้า Maserati เอ็ม ซี ยี่สิบ ทำได้คือ สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเจ้า Maserati เอ็ม ซี ยี่สิบ เนี่ยก็มากับสีใหม่ หก สีนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูว่ามีสีไหนที่มันสวยดูดีและน่าสนใจมากเลยนะครับ เริ่มต้นกับสีแรกนะครับ กับสีที่มีชื่อว่า Bianco Audace นะครับ ก็จะเป็นสีโทนขาวสว่างนะครับ เป็นสีขาวด้าน ตัวรถเนี่ยมันดูมีมิติที่สวยนะครับ โชว์เส้นสายของตัวรถได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูหรูหราดูผู้ดีมากๆเลย สีที่สองก็มากับสีเหลืองแน่นอนนะฮะซุปเปอร์คาร์ยังไงก็ต้องมาคู่กับสีเหลืองนะครับ สีเหลืองของเจ้า Maserati เอ็ม ซี ยี่สิบ มีชื่อว่า Giallo Genio นะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองโทนสว่างนะครับ คล้ายๆกับสีเหลืองของทาง Ferrari เลยนะครับ สวยงามมากๆ แล้วก็อีกสีหนึ่งที่ยังไงซุปเปอร์คาร์ก็ต้องมีแน่นอนก็คือสีแดง Rosso Vincente นะครับ ก็จะเป็นสีแดงที่ออกในโทนเข้ม แต่จะไม่ได้แดงสดเหมือน Rosso Corsa แบบ Ferrari จะเป็นสีแดงที่จะออกไปทางแดงเลือดหมูนิดนึงนะครับ ก็จะดูหรูหรา เน้นหรูหราไม่เน้นสปอร์ตเกินไป และอีกสีหนึ่งที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ กับสีที่มีชื่อว่า Blu Infinito ก็เป็นสีน้ำเงินที่เป็นโทนสว่างเหมือนกัน เป็นน้ำเงินที่ไม่ได้เข้มเกินไป แล้วก็ไม่ได้สว่างเกินไป เป็นน้ำเงินที่พอดีพอดีมากๆ และสีตัวนี้ก็เป็นสีที่เปิดตัวของเจ้า เอ็ม ซี ยี่สิบ ด้วยนะครับ และด้านหลังผมที่จอดอยู่คู่กับเจ้า Blu Infinito เมื่อกี้ก็คือ Nero Enigma เป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำสนิทไม่มีเมทัลลิกเลยนะครับ เป็น High Gloss เลย ถ้าเป็น Porsche ก็จะคล้ายๆกับสี Jet Black ของเขาเลยนะครับ คันนี้ก็สวยมากๆ สีดำเงาเลยนะครับ และอีกสีหนึ่งที่ได้เห็นซุปเปอร์คาร์ในหลาย ๆ แบรนด์เริ่มออกมาโชว์สีนี้กันก็คือสีบรอนซ์เงิน ไม่ว่าจะเป็น Lamborghini นะครับ Ferrari หรือ Porsche เนี่ยก็เริ่มเอาสีตัวนี้มาโชว์กันแล้วว่ามันเริ่มเป็นสีคลาสสิกกับสีที่มีชื่อว่า Grigio Misterio นะครับ Maserati เอ็ม ที ยี่สิบ เนี่ยเป็นรถที่เป็นตัวถังคาร์บอน monocoque ทั้งคันนะครับจึงมีน้ำหนักที่น้อยมากๆเลยนะฮะทางบริษัทเคลมว่าน้ำหนักน้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมนะครับซึ่งน้ำหนักเบามากๆ เฉลี่ยนะครับน้ำหนักต่อแรงม้าอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง แรงม้าต่อ สองจุดสาม กิโลกรัมเท่านั้นเองนะฮะและเจ้า Maserati เอ็ม ที ยี่สิบ เนี่ยก็เป็นรถที่เคยได้รางวัลนะครับซุปเปอร์คาร์ที่สวยที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สอง รางวัลด้วยกันกับรางวัลแรกนะครับ Most Beautiful Supercar of the Year สองพันยี่สิบเอ็ด ในงาน Festival Automobile International ที่ปารีสฝรั่งเศสนะครับและรางวัลที่ สอง ก็มากับรางวัล Super Sport Car of the Year แห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในงาน จี คิว Car Award สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับเมื่อกี้เราเล่าข้อมูลคร่าวๆของตัวรถไปแล้ว เดี๋ยวผมจะพาให้ดูรอบๆตัวรถดีกว่านะครับ Maserati เนี่ยก็คันนี้อย่างที่บอกว่าออกแบบมาแบบเรียกว่ามี ดี เอ็น เอ ของอิตาลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเรารู้สึกว่านี่คือซุปเปอร์คาร์ที่มาจากอิตาลีจริงๆ ช่องฝากระโปรงเนี่ยก็จะดูเรียบๆเหมือนจะไม่มีอะไร แต่ตรงดีไซน์ตรงแก้มหน้าเนี่ยผมชอบมากเพราะว่ารถที่ผมเคยเห็นแก้มหน้ามันลึกขึ้นมาเนี่ยก็แค่แนวนี้เองนะครับแต่วันนี้ Maserati เนี่ยเป็นรถที่มีแก้มหน้าลึกที่สุดในซุปเปอร์คาร์ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับซึ่งฝากระโปรงเขาจากรถทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็น McLaren Ferrari หรือ Lamborghini เนี่ยฝามันก็จะกว้างนิดนึงนะฮะแต่เจ้า Maserati เนี่ยฝามันเล็กนิดเดียวนะครับแล้วก็จะถูกแทนที่ด้วยแก้มข้างนะครับซึ่งมันรับกับตัวไฟหน้าแล้วก็โอบเข้ามาเกือบจะครึ่งฝากระโปรงเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มีช่องลมระบายอากาศด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นดีไซน์ที่แปลกใหม่มากๆนะครับสำหรับรถซูเปอร์คาร์และแน่นอนครับซูเปอร์คาร์ระดับนี้จะเปิดประตูสวิงธรรมดาทั่วไปก็ไม่ได้ Maserati เอ็ม ที ยี่สิบ เลยเลือกใช้ประตูแบบ Scissor Door นะครับก็เป็นประตูที่เขาเรียกว่าเป็นแบบปีกนกกางขึ้นมาดีไซน์มันก็จะคล้ายๆกับ McLaren เจ็ดสองศูนย์ เอส เลยแต่ประตูตัวนี้มันไม่ได้มีดีแค่ดูสวยดูสปอร์ตอย่างเดียวนะฮะแต่มันทำให้การก้าวขึ้นลงรถเนี่ยทำได้ง่ายกว่าเจ้า McLaren เจ็ดสองศูนย์ เอส ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าขึ้นลงง่ายมากแค่ไหนอ่ะมาดูเลยนะครับ นี่นะครับเราสามารถที่จะนั่งง่ายๆสบายๆอย่างนี้แล้วก็เอาขาเข้ามาในรถได้แบบสบายๆเลยนะครับเรียกได้ว่าขึ้นลงง่ายมากสะดวกกว่าเจ้า McLaren เจ็ดสองศูนย์ เอส พอสมควรเลยนะครับคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะหรือตัวใหญ่เนี่ยก็อาจจะขึ้นลงได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับและเวลาก้าวลงก็ทำได้ง่ายมากๆเลยนะครับแบบนี้นะฮะ ง่ายมากเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ด้านท้ายนี่นะฮะก็จะสังเกตได้ว่าตัวนี้ก็จะเลือกใช้โพลีคาร์บอเนตนะครับในการทำเป็นกระจกใสปิดตัวห้องเครื่องด้านหลังนะครับเครื่องยนต์ของเจ้า Maserati MC20 ก็ไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารเหมือนซุปเปอร์คาร์ทั่วไปนะครับเพราะเป็นแค่เครื่อง วี หก สามพัน ซีซีนะครับแต่แรงม้าก็ไม่ธรรมดานะฮะตั้ง หกร้อยสามสิบ แรงม้าเลยนะครับแล้วก็แน่นอนตำแหน่งของไฟท้ายเนี่ยโฉบเฉี่ยวมากๆนะครับรูปแบบของการเลือกใช้ในการดีไซน์ตัวรถเนี่ยผมมองว่านี่คือ Maserati ที่เป็น ดี เอ็น เอ ของรถอิตาลีจริงๆ คันหนึ่งเลยนะครับสองคันนี้แตกต่างกันที่ตัวสีแล้วก็เรื่องของออปชันด้วยเจ้าคันที่เป็นสีน้ำเงิน Blu Infinito เนี่ยก็จะมีออปชันที่เป็นคาร์บอนนะคันจะเยอะนิดนึงนะครับแต่คันนี้สีดำ Nero Enigma เนี่ยก็จะมีออปชันน้อยนิดนึงตรงด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้านธรรมดานะครับนี่นะฮะนี่คือโลโก้ของ Maserati นะครับเป็นโลโก้ตรีศูนย์ของโปเซดอนนะฮะนี่คือโลโก้ของเขานะฮะ